เย็นไปให้ สวยงามสวยงามสวยงาม เร็วๆขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อย เฮ้ยคิวได้หมดทุกคนเลยเหรอ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ROV นะครับผมอยู่กับผม Channel GGRov นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นเจ้าด้วงนะครับ เจ้าด้วง Kriknak นะครับ จะมาแนะนำเทคนิคในการเล่นนะครับ ว่าควรเข้ายังไงนะครับ ควรอ้อมหลัง ควรบวก ควรฟาร์มอะไรยังไงนะครับผม Kriknak นะครับ ต้องเลือกก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทีมจะให้ผมเล่นแท้งอีกนะครับ โอ้โห งดงาม มีโอมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับ การเข้านะครับ การเข้าเวลาบวกนะครับ เวลาเพื่อนร่วมทีมบวกเราควรเข้าแบบไหนนะครับ ควรเข้าตรงๆ หรือว่าควรเข้าอ้อมหลังนะครับ แล้วก็การฟาร์มนะครับ ควรจะฟาร์มนานขนาดไหนนะครับ ควรจะออกไปจากป่าได้และหรือยังนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ อยากจะมาเล่น assassin นะครับผมแนะนำให้เล่นเจ้าด้วงนะครับ เล่นง่ายนะครับ เป็นตัวที่เล่นง่ายมากนะครับ สำหรับผมนะ เป็นตัวที่ง่ายสำหรับผมมากนะ ประมาณว่าถ้าเทียบกับนาคอสก็ต่างกันฟ้ากับเหวครับ นาคอสนี้ต้องอาศัยความชำนาญอย่างมากนะครับ ถึงจะเล่นโหดนะครับ ไม่ใช่ใครก็สามารถเล่นโหดได้นะนาคอสเนี่ย แต่ว่าเจ้าด้วงเนี่ยแค่คุณเข้าให้เป็นนะครับ คุณรู้จังหวะนะครับ คุณใจเย็นนะครับ รับรองนะครับ คุณ ต้นเกมคุณไล่กดทีมตรงข้ามยับเลยนะครับ ส่วนกลางๆเกมคุณก็ยังพอไปไหวอยู่นะครับ ยังพอไล่ฆ่าได้อยู่นะครับ แต่ช่วงท้ายเกมนะครับ คือเจ้าด้วงนี้แทบจะ <laughs> ยังไงวะ แทบจะตายก่อนเพื่อน แทบจะตายก่อนเพื่อนเลยเจ้าด้วงในช่วงท้ายเกม เพราะว่าบางมาก เนี่ยเหมือนคลิปเนี้ย ผมบางทีลิงอาจจะตบผมคอมโบเดียวปุ๊บตายก็ได้ เพราะฉะนั้นเจ้าด้วงครับ ใครที่เล่นเจ้าด้วงหรือมีเจ้าด้วงในทีมนะครับผม ถ้าเจ้าด้วงแก๊งจนทีมตรงข้ามเริ่มแบบ อกสั่นขวัญแขวนนะครับ ให้รีบเอ็นให้เร็วที่สุดนะครับผม อย่ามัว ยื้อเกมนะครับ เพื่อที่จะเอาคิวมากๆนะครับ คิวมากก็ไม่ได้หมายความว่าจะชนะนะครับผม มันอยู่ที่ว่าเราจะตีป้อมตรงข้ามแตกก่อนหรือเปล่าแค่นั้นเองครับเกมนี้ คิวมากก็มีผลแค่ตังครับ แต่ว่าพอท้ายเกมตังมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่า มันจะเท่ามันของมันจะเท่ากันหมดนะครับ ต่อให้คุณมีตังอยู่ 30,000 อีกคนมีตังอยู่ 50,000 นะครับ ไอ้ 50,000 กับ 30,000 ของมันก็เท่ากันครับผม โอเคครับผมฟาร์มก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปลงไปแก๊งกลางแก๊งล่างนะครับไปเอา buff แดงก่อนแต่ว่า ขอรองเท้าเลยดีกว่า <coughs> ขอ buff แดงก่อนก็ตายแน่ผมว่า โห อีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งเวล4แล้ว <coughs> โอเค ไหนใครโผล่มาไหนไหน ไม่มีใครโผล่มาโผล่มาเกงก้ามาแล้ว สุดยอดนะครับ นี่นะครับเป็นการวิธีการเล่นนะครับ คือคุณต้องหาโอกาสนะครับ หาจังหวะในการฆ่าให้ได้นะครับ คือเล่นเจ้าด้วงคุณต้องทุ่มเทหน่อยนะครับ ขอโทษนะครับที่มาล้านนะครับ <laughs> ไม่ตั้งใจว่าจะล้านนะครับ ตั้งใจว่าจะไปช่วยนะครับ ต้องพยายามเก็บบัฟฟ้านะครับ เก็บบัฟฟ้าบัฟแดงนะครับ พยายามเก็บอย่าให้ทีมตรงข้ามมาได้มีนะครับ เพราะว่ามันสำคัญกับเรามากนะครับบัฟนี้ คือมันทำให้เราได้อะไรวะ ได้ใช้ skill แบบอย่างพร่ำเพรื่อครับ ผมเอา buff แดงอ่ะ เดี๋ยวรอเวลเลตดันมาแล้วค่อยตี โอเค <coughs> ไวเลตมาแล้ว โอเค สวยงาม <coughs> โอเค คราวนี้ก็ เอามาเกงก้าแม่งเลย เอาไหม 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 หรือจะเอาไอ้หนู เอามังกรดีกว่า เล่นด้วงนะครับ อย่าลืมตีมังกรนะครับ อย่าลืมเอามังกรนะครับ เพราะมังกร มันยังไงวะ มังกรคือตัวพลิกเกมเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเงินเรานำของเราก็นำครับผมในช่วงแรกนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมมังกรนะครับ เนี่ยครับผมกำลังจะไปมังกร ผมดูลาดราวก่อนครับว่า ทีมฝั่งตรงกันข้ามเขาอยู่ตรงไหนนะครับ เขาน่าจะกำลังจะไปเอานาตาย่านะครับ ผมไม่สามารถช่วยได้นะครับช่วงนี้ ผมต้องไป ฆ่า บัฟแดงด้านบนก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะซุ่มนะครับซุ่มฆ่า ลิงนะครับลิง ต้องซุ่มฆ่านะครับไวโอเลตนะครับ หรือว่าทีมเขาจะไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่นะผมว่า เราเล่นด้วงเราต้องใจเย็นนะครับเพราะตัวเราบางมากครับ เราอย่าใจร้อนนะ บับแดงค่อยเอาเดี๋ยวบับแดงเราไปเอา มานาก่อนมานาด้านบนก่อน อ๋อไม่มี ชิบหายแล้ว รอนะครับ รอจังหวะที่พีทีมบวกนะแล้วเราอ้อมหลังนะครับอ้อมหลังไปตบนะครับ เอานาตาย่าอยู่นี่ หนีครับหนี ตกใจครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเก็บหมดเลย เก็บซากครับมีหน้าที่เก็บซากครับผม <coughs> เราควรหาจังหวะนะครับไม่ใช่เรา บางคนเล่น assassin นะครับแต่ว่านึกว่าตัวเองเป็นแท้งนะครับ คือเดินเข้าไปดุมๆนะครับทำให้โดนตีนอย่างง่ายดายนะครับ เป็น assassin ต้อง safe หน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเราเล่นกากนะครับหรือว่าเราไม่มีของนะครับทำให้ตัวเราไม่มีประโยชน์ในทีมเลยนะครับผมเพราะว่านอกจาก damage จะเบาแล้ว ยังเลือดไม่มีอีกด้วยนะครับตัวบางนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นอย่างระมัดระวังนะครับอย่าตายบ่อยๆนะครับ เนี่ยนาตาย่าเขาเล่นไม่ค่อยเป็นแน่เนี่ย โอเคขอบคุณครับ <coughs> รู้สึกว่าเหมือนว่าตานี้ทีมเขาจะ ไม่ค่อยนั่นนะผมว่าน่าจะเป็นมือใหม่ทั้งหมดเลยแหละ เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ตอนสุ่มมันก็เป็นแรงไดมอนด์ต้อง 3-4 คนนะ เก็บบ๊อบฟ้าเอาไหมจะเอาก็เอาไม่เอาก็ได้ ผมให้เธอ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะดันให้เอ็นแล้วนะเพราะว่ายิ่งยื้อเรายิ่งเสียเปรียบอะผมว่า โอ้ยมันเล่นมันจะยิงผมมันจะเล่นผม โอ้ยโอ้ย โอเค สวยงามนะครับ นี่เล่นแบบนี้นะครับ พยายามอย่าใจร้อนนะครับในการเข้านะครับ เพราะว่าถ้าคุณใจร้อนในการเข้าครับ คุณจะไม่สามารถคิวไข่ได้เลยครับผม คือด้วงต้องเล่นแบบนี้นะครับ ด้วงกับนาคอสผมว่ามันเล่นต่างกันนะครับ ก็คือนาคอสเขาจะ สามารถเป็นตัวเปิดได้นะครับ ตัวบวนได้นะครับ แต่ด้วงต้องเป็นตัวที่แบบ พยายาม save ตัวเองหน่อยนะครับ พยายามเข้าหลังเข้าทางหลังครับ ต้องเป็นใช้กรณีแบบชาวสีม่วงครับ ยอมตายเพื่อเธอ <laughs> ยอมตายเพื่อเธอ ยอมตายเพื่อเธอแล้วเนี่ย โอ้โห กิลดอน่าจะตายนะผมว่า มาแกงก้า skill ulti ทีนึงตายเลยนะ มาแกงก้าไม่กด ulti อะ มาแกงก้าเขาเล่นไม่ค่อยเป็นแน่เลยผมว่า โอเคครับ ผมไปตีมังกรดีกว่า ตอนนี้ผมได้ของมาพอประมาณแล้วนะครับ แต่ว่า damage ยังไม่ถือว่ามากเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ผมชอบตัวนี้คือ skill มันไวมาก เนี่ย skill หนึ่งเนี่ย คือถ้าเราตีติดแบบ อะไรแล้ว damage สูงสุดของเลือดหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน มันจะทำให้ skill หนึ่ง cooldown ลดลงนะครับ <coughs> เอ้าทีมเราโดนลุมตายหมดแล้วเหรอ รอพี่ด้วยนะ รอพี่หน่อยได้ไหม จะตักน้ำเย็นไปให้ โอ้โห สวยงาม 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 โอ้ เร็วเร็วเร็วขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อย เฮ้ย คิวได้หมดทุกคนเลยเหรอ ใจเย็นๆเพื่อน ใจเย็นๆ ไวโอเลตมาผมไม่เอาอ่ะ ขอเลือดก่อน เดี๋ยวผมจะต้องอ้อมไปตบป้อมนะครับ <coughs> ต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับ เมื่อกี้ถ้าผมเลือดเต็มอ่ะผมตีเป้าไม่แตกแล้วนะ แต่ว่าผมไม่มีเลือด โอ้โหชิบหายแล้ว งานเข้าเลย <coughs> อย่าเล่นแบบใจร้อนแบบผมเมื่อกี้นะครับ ถ้าเล่นใจร้อนแบบเมื่อกี้ไม่เหลือนะครับ รอฉันก่อน อย่าเพิ่งบวก ต้องเล่นใจเย็นๆนะครับ พุทโธธัมโมสังโฆนะครับผม โอ้ยเสลดเยอะใช่ไหมในคอ เข้าบัฟฟ้าก่อน ในบัฟแดงก่อน อย่าเพิ่งบวกรอฉันก่อน ฉันจะไปเอาป้อม โอเค น่าจะออกก่อเกิดนะเนี่ย <laughs> นาตายาเขา เอ็นเลยเอ็นเลย เอ็นเลย โอเคครับผม จบไปสำหรับคลิป Kriknak นะครับ ตัวด้วงน้อยผจญภัยนะครับ เจ้าตัวนี้มันมีดีที่สามารถตบ carry ตบ mage ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ เพราะว่ามัน ulti มันกระโดดไปปุ้ม แล้วก็เก็บเรียบนะครับ โอ้ยนึกว่าได้สักเฮ้ย เฮ้ย ได้ค่า5คนเลยเว้ย ต้อง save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  ภาพ ต้อง save ภาพ อวดเพื่อน อวดเพื่อน แชร์ Facebook เลย เอาชิบหายละ เฮ้ย เพิ่งได้ครั้งแรกอะเนี่ย โอเคครับผม จบไปสำหรับคลิปนี้นะครับ การรีวิวเจ้า Kriknak นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกลิ้งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ